สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะ มาบอกวิธีการลงโปรแกรมเป็นตัว driver นะครับ driver ตัว RS232 นะ พอดีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเวลา รับสายโปรแกรมไปแล้วเนาะจะไม่รู้วิธีการติดตั้ง หรือว่าไม่รู้ว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูกันนะครับ วิธีติดตั้งเนาะ ลำดับแรกเลยนะครับ ลองเสียบสายโปรแกรมเข้าไปดูกันนะครับนี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะ ใช้เป็นตัว Windows 11 เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเราก็เสียบสายเข้าไปนะครับ เหมือนเดิม ก็เข้ามาที่ PC นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับ ก็ต้องดูเป็นรุ่นไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน Device Manager หรือว่าคลิกขวาตรง My Computer นะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาษาไทยมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ คลิกขวาแล้วเข้ามาที่จัดการครับสำหรับบางเครื่องก็จะเป็น Property หรือว่า Device Manager นะครับผม นี่นะครับ เราก็รอสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็น Windows 11 Pro นะครับ ก็มาที่ตัวจัดการอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ ตัวจัดการอุปกรณ์ คือในกรณีนี้คือผมลงไว้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะ ลบออกให้ดูนะครับ อันนี้คือข้ามไปเลยเนาะ นี่นะครับ คือ จะเป็นแบบนี้เวลาลูกค้า มาก็จะไม่เห็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ เป็น USB อุปกรณ์ที่ไม่รู้จักจะขึ้นตกใจแบบนี้นะครับ จะขึ้นแบบนี้เลย แล้วทีนี้เราก็มา โหลดโปรแกรมที่โหลดไฟล์โปรแกรมนะครับ ไฟล์โปรแกรมที่ทางร้านส่งลิงก์ให้โหลดนะครับ ทีนี้ก็มาที่ไดซีนะครับ แนะนำให้อยู่ไดซีครับ จะได้สะดวกนะครับ เพราะว่า ถ้าไปไดอื่นก็จะ บางที Windows ของลูกค้าไม่รองรับภาษาไทยนะครับบางทีมีไฟล์โปรแกรมมีโฟลเดอร์เป็นภาษาไทยก็จะอ่านไม่ได้ทำให้ error นะครับ แนะนำให้ไว้ที่ไดซีด้านนอกสุดหรือว่าไดดีด้านนอกสุดนะครับ พอเราได้มาแล้วก็กดคลิกขวาครับผม ย้ำว่าคลิกขวานะครับ ห้ามแบบ double click เข้าไปแบบนี้นะครับ double click เข้าไปแบบนี้แล้วก็มาเปิดทีละไฟล์แบบนี้ครับ ซึ่งมันจะยุ่งยากครับผม มันจะหลายขั้นตอน ซึ่งลูกค้าบางคนก็ยังงงว่าทำไมทำไม่ได้ ซึ่งถ้าคลิกไปแบบนี้ก็จะเปิดทีละไฟล์ ซึ่งมันจะหลายขั้นตอนครับผม แนะนำให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาตัวนี้เลยครับ แล้วก็มาเลือกที่นี่นะครับ เป็น extract here นะครับ คือแตกไฟล์ที่นี่นะครับสำหรับภาษาไทยก็อาจจะอ่านประมาณนี้นะครับ กดเลยครับ แล้วก็กด yes นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่ทางร้านให้ไปนะครับ แล้วก็จะแตกไฟล์ออกมานะครับ นี่นะครับ ไฟล์ก็จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รีเซ็ตมันก็จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ เลื่อนลงมานิดนึง ก็กดเข้าไปครับ ซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ 01 Driver RS232 ซึ่งสายโปรแกรมแต่ละตัวก็จะ Driver แตกต่างกันครับ ซึ่งทางร้านก็จะจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้วครับผมลูกค้าไม่ต้อง ตกใจหรือว่าไม่ต้องสงสัยว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เพราะว่า Driver แล้วก็ไฟล์โปรแกรมทุกอย่างร้านเตรียมให้หมดครับผม แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ กด Yes เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ก็กดไปเลยเลยครับ กด Yes ไปนี่คือติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งแล้วเรียบร้อย ก็มาดูที่นี่ครับที่นี่เข้าไปที่เดิมนะครับ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้ ก็มากดดูครับ นี่นะครับ ก็จะมีขึ้นนี่นะครับคำว่า com and lpt คืออยู่ตัวนี้นะครับ คำว่า port นะครับ นี่จะเป็นพอร์ตของ RS232 อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะถ้าได้แล้วก็จะขึ้นคำว่า com 3นะครับ อาจจะไม่เป็น com 3ก็ได้ หรือเป็น com อื่นก็ได้นะครับ มันจะอยู่ คำว่า com ด้านหลังแล้วก็ 1 2 3 4 5 แล้วแต่เครื่องนะครับ ซึ่งในกรณีส่วนใหญ่ผมแนะนำให้เป็นไม่เกิน COM 1หรือ COM 2นะครับ เพราะว่าบางทีเราไปโปรแกรมตัวเก่าเขาไม่ค่อยรองรับ คอมอื่นๆ ยกเว้น COM 1 COM 2นะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการ ตัว เปลี่ยนตัวพอร์ตนะครับนี่นะครับ เราก็คลิกขวามานะครับ property หรือว่าคุณสมบัตินะครับ แล้วก็มาเลือกที่ port setting นะครับ port setting นะครับ แล้วก็มาที่ advanced นะครับ advanced ก็เห็นไหมครับ จะมี com port number แล้วก็แนะนำให้เลือกเป็น COM 1นะครับ ถ้ามี user ก็ไม่เป็นไรครับ ก็กดไปเลยครับ COM 1นะครับ กดโอเคครับผม โอเค แล้วก็กด yes อีกรอบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตกลง พอตกลงเสร็จก็จะ รีเซ็ตนิดนึงนี่นะครับ COM 1เรียบร้อย แล้วก็แนะนำว่าหลังจากที่ลง driver สายเสร็จแล้ว แนะนำให้ restart สักหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าบางทีบางโปรแกรมก็ถ้าไม่ restart ก็จะมองไม่เห็นนะครับ จะทำให้ท่านโปรแกรมช่องไม่ได้นะครับ นี่คือการติดตั้งนะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว Windows ให้ดูอีกรอบว่าเป็น Windows 11 Pro นะครับ ตัวนี้จะรองรับทุก Windows นะครับ สายโปรแกรมของทางร้านนะครับ นี่นะครับ เป็น Windows 11 Pro นะครับ ตัวนี้เลย Windows 11 Pro สำหรับท่านใดที่สนใจสายโปรแกรม หรือว่าอยากโปรแกรมช่องวิทยุรุ่นต่างๆนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE @BoboRadioShop นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น QR code บนหน้าจอให้แล้วก็มี ID Line นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ ซื้อสายโปรแกรม หรือว่าอยากให้ทางร้านโปรแกรมช่องให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Motorola ICOM Vertex Yaesu หรือรุ่นอื่นๆ Kenwood อะไรอย่างนี้ก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ มาติดตามกันดูว่าคลิปหน้าทางร้านจะมีอะไรดีๆมาแนะนำอีกรอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ